ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919 ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย และกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ แจกจ่ายน้ำอุปโภคให้กับประชาชน เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน จากการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง ณ ถังเก็บน้ำระบบประปา ของหมู่บ้านหมู่ 2 ตำบลทุ่งนาลี อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยพลตรียุทธชัยจันทรวิภาค ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการประชาสัมพันธ์วิธีป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 พร้อมทั้งแจกจ่ายหน้ากากอนามัย N95 ให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชน ผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง เพื่อเป็นการบรรเทาป้องกันผลกระทบจากฝุ่นละออง PM 2.5 ณ ตลาดปากทางเจริญ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งมอบวัสดุอุปกรณ์ ในการดำเนินกิจกรรมตามโครงการเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อเป็นการช่วยเหลือในด้านการพัฒนาส่งเสริม การทำการเกษตรตามเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกี่ยวกับการจัดพื้นที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยและมีชีวิตอย่างยั่งยืน ณ อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลป่าตึง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ